สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ อี พี นี้นะคะเราจะพาทุกท่านค่ะมาชมคอนโดมิเนียมในย่านของอ่อนนุชลาดกระบังค่ะ และโบก็อยู่ที่นี่แล้วกับคอนโดมิเนียมที่มีชื่อว่า ไอริส แอเวนิว ค่ะสำหรับที่นี่นะคะเดินทางได้อย่างสะดวกสบายค่ะ ตั้งอยู่บนถนนอ่อนนุชลาดกระบังค่ะ และก็ยังเดินทางได้หลายเส้นทางด้วยกัน อยู่ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับศูนย์การค้านะคะ อย่างเช่น เดอะ พาซิโอ ลาดกระบังนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ เส้นทางที่สามารถเดินทางได้อย่างง่ายที่สุดเลย เพราะว่าที่นี่เขาติดอยู่กับเส้นทางที่สามารถเชื่อมต่อกับถนนมอเตอร์เวย์อีกด้วยค่ะ และภายในคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลย มีทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนสค่ะ และก็ยังมีสวนหย่อมด้วย ส่วนด้านบนห้องจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามโบขึ้นไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะและห้องที่โบจะพามาชมกันวันนี้นะคะ อยู่ที่อาคาร ห้า ชั้น หนึ่ง ค่ะ ห้องเลขที่ หนึ่งศูนย์แปดทับสองเจ็ด ค่ะ ห้องนี้ค่ะจะมีขนาดอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง ตารางเมตรค่ะ จะเป็นคอนโดมิเนียมห้องเปล่านะคะ ซึ่งเดินเข้ามาค่ะ เราจะเจอกับพื้นที่ว่างแบบนี้ ซึ่งคุณสามารถนะคะออกแบบได้ตามไลฟ์สไตล์ของคุณเลยค่ะ พร้อมกับห้องน้ำที่มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน หนึ่ง ห้องในส่วนของพื้นที่ห้องตรงนี้นะคะ อย่างที่โบบอกว่าคุณสามารถออกแบบได้ตามไลฟ์สไตล์เลย อยากจะวางเป็นเตียงแบบไซส์ขนาดใหญ่ อยากจะทำเป็นมุมนั่งเล่นนะคะ หรือว่าใครที่ชอบทำงานนะคะ แบบ work from home ทำงานที่ห้องหรือว่าที่บ้านแบบนี้ คุณก็สามารถทำเป็นมุมนะคะ ที่เอาไว้ทำงาน วางโต๊ะทำงานขนาดใหญ่ก็ได้ค่ะ และที่สำคัญเลยพื้นที่ห้องที่นี่นะคะ ค่อนข้างกว้างค่ะ คุณสามารถนะคะออกแบบหรือว่าจัดพื้นที่ในส่วนต่างๆ ได้อย่างลงตัวเลยค่ะพร้อมกับห้องนี้ยังมีระเบียงห้องนะคะ ที่ติดกับบริเวณลานจอดรถพอดีค่ะ ซึ่งตรงนี้คุณสามารถเปิดระบายอากาศแล้วก็รับแสงธรรมชาติได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการคอนโดมิเนียม ไอริส แอเวนิว เริ่มต้นจากถนนรามคำแหง มุ่งเข้าสู่ถนนร่มเกล้า จากนั้นให้ขับตรงมาเรื่อยๆ ประมาณ สิบ กิโลเมตร ให้เลี้ยวขวาเพื่อเข้าสู่ถนนลาดกระบัง จากนั้นขับตรงมาอีก สาม กิโลเมตร โครงการอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับโครงการที่โบพามาชมกันวันนี้ค่ะกับคอนโดมิเนียม ไอริส แอเวนิว แห่งนี้ค่ะหวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะท่านไหนที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของค่ะกับคอนโดมิเนียมในย่านของลาดกระบังแบบนี้นะคะสามารถ inbox สอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะใน Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะหรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะเรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมายค่ะทั้งบ้านและคอนโดมิเนียมค่ะและนอกจากนี้เรายังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะครั้งหน้าอยากให้โบพาไปชมบ้านที่ไหนลองพิมพ์มาบอกกันได้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลากันแล้วลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ